มาที่เรื่องฮามาสก่อนนะครับ อิสราเอลนั้นส่งโดรนเข้าโจมตีที่ทำการของฮามาสในเลบานอนนะครับที่เมืองเบรุตซึ่งเป็นนครหลวงของเลบานอน แล้วก็สังหารสมาชิกอาวุโสนะครับของกลุ่มติดอาวุธฮามาสเพิ่มอีกรายนะครับตามการเปิดเผยของสื่อในตะวันออกกลางและกลุ่มฮามาสเองนะครับรายงานข่าวระบุว่าเจ้าหน้าที่อาวุโสของฮามาสที่เสียชีวิตลงในครั้งล่าสุดนี้คือซาเลห์อัลอารูรีซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งหน่วยทหารที่ชื่อว่าคาซัมบริเกตส์ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งหน่วยดังกล่าวนะครับแล้วก็หน่วยนี้เนี่ยมีส่วนรับผิดชอบในการโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามอิสราเอลฮามาสครั้งล่าสุดนี้นะครับ อารูรีนั้นยังเป็นผู้ที่รัฐบาลอเมริกันประกาศเมื่อปีที่แล้วว่าพร้อมให้เงินรางวัลถึง ห้า ล้านดอลลาร์สำหรับผู้ที่สามารถให้เบาะแสของสมาชิกอาวุโสของฮามาสรายนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับกองทัพอิสราเอลปฏิเสธครับที่จะให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้แม้สิ่งที่เกิดขึ้นจะดูเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับคำมั่นของอิสราเอลที่ประกาศก่อนหน้านี้ว่าจะสังหารผู้นำหลักๆของฮามาสให้หมดก่อนที่กลุ่มติดอาวุธนี้จะทำการรุกรานและโจมตีตนเมื่อต้นเดือนตุลาคมปีที่แล้วด้วยซ้ำครับ